สวัสดีค่ะ มาก็ออกกันที่ EP 2บ่าวตู เดิน วอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง นะคะ ตูลูวอร์มเครื่องนะคะแม่ นี่อยู่หน้าบ้านน้องอบบุญ ไปค่ะ ก็เดินต่อนะคะ เดี๋ยวเราตามไปนะคะทุกท่าน เดี๋ยวขอ ต่อคลิปแป๊บหนึ่ง ไปตามกันเลยค่ะ หลังจากนะคะ EP แรกเรากราบไหว้พระครูประกำเสร็จนะคะ ก็จะเดินต่อเพราะว่า เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวตูลูเนาะแม่ จะได้แบบเดินรอๆเดินแห่ดูนะคะ เห็นคุณปู่บอกว่าวันนี้จะพาตูลูไปบ้านมิชาดาด้วยนะคะ ไปที่บ้านมิชาดาด้วย อ๋อ เสียวตูดไหม โอ้เสียงรถ
ចុះយកដៃខ្សាច់បាទ ហើយចុះទៅយកដៃខ្សាច់
เอ้า งานนี้ทำไมผู้จัดการหมีดำไม่มาอะ แปลก <laughs> ปกติวิ่งมาแล้วต้องมาตลอดนะอันนี้ผู้จัดการหมีดำกลับคืน
จบแล้ว จบแล้ว
เบื่อแล้วบ่ โดนเขาปลดจากตำแหน่งก็เลยทำงานไม่ <laughs> เลย หมีดำไม่มานะคะทุกท่านหมีดำกลับ วิ่งกลับคืนละ โอ้โหดูงานพ่อเสกแบบ ถึงตัวตูลูเลยตูลูก็เดินแบบสบายใจนะคะวันนี้ มีเพื่อนเดินแล้วสบายใจกว่า งานนี้ไม่มีผู้จัดการมาคุมงานนะคะ ทุกท่าน ผู้จัดการ ออกมาแล้วนะเนี่ยมาถึงปากทางบ้านสำโรงนะ EP แรกยังเห็นอยู่ หน้าบ้านสำโรง เพราะว่า หมีดำไม่ตามนะคะหมีดำบอกว่าเหนื่อยกลับคืน วันนี้มีพ่อเสกมาดูงานแล้วหมีดำบอกว่ากลับดีกว่า เพราะว่าแต่ก่อนเนาะ ตูลูเดินคนเดียวหมีดำก็มาบอกมาจัดการ เส้นทางให้ แต่ตอนนี้พ่อเสกมาคุมงานหมีดำเลยไม่มาแล้วนะคะ โอ้บรรยากาศแบบยามเช้ายามสายๆ เนี่ยแดดพระอาทิตย์กำลังส่องนะคะ รถมาด้านหน้ารถมาด้านหน้า ตูลูจะมีอาการยังไง พ่อเสกอยู่ด้วย ก็มีสะดุ้งถอยนิดนึงนะคะก็มีสะดุ้งถอย แต่ว่าถอยมาก็เจอพ่อเสกด้านหลัง วิวสวยมากค่ะ ยามเช้านะคะทุกท่าน รถมาด้านหลังอีกนะคะ เป็นยังไง ธรรมชาติยามเช้านะคะทุกท่าน มาเด้อใครอยากจะมาเดิน เป็นบอดี้การ์ดตูลูก็มาได้นะคะ ตูลู จะเดินอันนี้เป็น ซุ้มประตูเข้าวัดป่าหนองพยอมของเรานะคะ โอ้โห ดูสังเกต บั้นท้ายนะคะทั้งสองเชือกนี่แตกต่างกันมาก <laughs> บั้นท้ายพ่อเสกนี่จะแหลมขึ้นหน่อยบั้นท้ายตูลูนี่โอ้โหจะกลม กลมมากกลมมาก เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศด้านหน้านะคะ มาแล้วน้องวัวลอยน้องวัวอันนี้บ่
รถไม่ลอย
นึกว่าจะทำผนังทำฝั่ง
รถตัวให้เอพีมาหน้าเนี่ย
เป็นยังไงครับตูลู เมื่อยไหมครับพักผ่อนมาโดนดูสายตานะคะดู <laughs> ดูท้องก็ท้องดูท้องก็กลม ช้างท้องนะคะดูขาที่ห้าก็เริ่มออกแล้วสงสัยเริ่มเหนื่อย มาแล้วเดี๋ยวจะเข้าถึงวัดแล้วนะคะ
หกล้อวางโนเด้อนี่
<laughs>
หกล้อวางโนยั่วเต้นี่
มารถกินกินว่าโอ้กินได้มาติ้วลา
ยั่วแมคโครมารถมารวยรถกินได้มารถมีใบรวยให้มา
นี่ก็จะมาถึงโบสถ์แล้วโบสถ์ที่แม่ๆได้ร่วมบุญร่วมสร้าง นะคะ วัดป่าหนองพยอมของเรา นี่ก็จะเป็นบ้านน้องดาวพระศุกร์ จะถึงแล้วตูจะถึงวัดแล้ว เดี๋ยววันหลังคุณปู่บอกว่าจะพามา เปิดทำการ ไลฟ์นะคะ ที่วัดจะมีพ่อเสก ตูลูพี่ขวัญนะคะ รอติดตามนะคะแม่ๆไม่รู้ว่าวันไหนเพราะว่าโบสถ์ของเรายังต้องการ คะแนน นะคะ ร่วมสร้างอีกมากมายนะคะ <laughs> อีกมากมาย โอ้ยืนคู่กันเลยนะคะตอนนี้ ยืนคู่กันได้เลย ตู่บอกไปเลยไปได้หมดขอให้มีพ่อเสกนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปคู่ก่อน อ้าว อะไรตู นี่เข้าไปแล้วนะคะ <coughs> โบสถ์ไม้นะคะที่วัดป่าหนองพยอมแม่ๆ ใกล้แล้วค่ะใกล้ความเป็นจริงแล้ว นี่ เอาไหนยืนหันหน้ามาทางนี้ถ่ายรูปหน่อย โหตูทักทายพ่อเสกใหญ่เลย โอ้มันย้อนแสงไง โอ้มันย้อนแสงทางนี้มันย้อนแสง ทางนี้ลุง กลับลำกลับลำ
นู่นขึ้นไปนู่นไปทางโน่นนู่นไปทางโน่นขึ้น
กลับลำ
อยู่บนนู่นเลย
เดี๋ยววันหลังคุณปู่จะพามาเปิดทำการนะคะ สมทบอะไรปู่ ฮะปู่ สมทบอะไรนะ
เป็นพรรษานี่แหละเพื่อจะสร้างอันนี้ด้วยนี่
ทอดเทียนพรรษา คุณปู่จะพามาไลฟ์ทอดเทียนพรรษาเพื่อ
ขึ้นไปข้างบน
สมทบสร้างอุโบสถนะคะ ไม้นะคะที่วัดป่าหนองพยอมนะคะ บอกไว้แต่ วันไหนเดี๋ยวดูความพร้อมนะคะ ตูลูจะขึ้นไปด้านบนแล้วแม่แม่เยอะ นี่ ดินยุบไหมตูอู้
ให้พี่ตูเป็นหัวหน้า
ให้พี่ตูเป็นหัวหน้า
เพราะว่าให้เดินก่อนเลย
เออ พี่ตูเป็นหัวหน้า เออ โอ้โหตูอย่าไปเตะดินเขาทำไมกินดินน่ะ
ช้างเลี้ยงง่ายเนาะ
<laughs> ตู กินดินตู
ช้างเลี้ยงง่ายไม่กินหญ้ากินดินดีกว่า
ทำไมมาหอมดินวัดบ่นี่ ตู
นี่ให้เขาเคลียร์พื้นที่ตรงต้นนี้เลยจะมาล่ามไว้สัก2-3 เชือก3 เชือก4 เชือก แล้วก็ เอาไอ้เต้นเล็กๆมา นั่ง ไล่อยู่นี่เลย
โอ้ประสานงาประสานงา
กันด้วยครับกอดกันด้วย
ประสานงากันด้วยนะคะดู
ยอด รักกันรักกันรักกันนะครับ
โอ้เอ้ยกินดินใหญ่เลยนี่
ช้างอะไรเลี้ยงง่ายแท้ กินดินนะครับผม
แปลกที่เหรอตื่นเต้น ก็เลยกินดิน โอ้ยังรอเลย ช้างใหญ่ช้างใหญ่ โน่นพ่อเสกเขาไปกินหญ้า ตัวเองแล้วกินดิน
กินดินอยู่เลยนะครับ
กินหญ้าเบื่อแล้วใช่ไหม <laughs> ตือบอกว่ากินหญ้าเบื่อแล้ว โอ้โห ภาพที่สวยงามนะคะ
นี่มือพี่เขาปลูกอะไร
ดอกไม้ก็ ต้นไม้อะไรต้นไม้ อันนี้เขาเรียกต้นอะไร
แม่แม่ EP นี้ก็ยาวพอสมควรนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ โอ้โห ดูตู เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ ตูเอ้ย ดินยุบเลย นุ่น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 
ไปเอาทองของตัวเอง
<laughs>
ดูความสูงครับไม่แตกต่างเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่แตกต่างนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันไม่ได้แตกต่างมาก
แต่อยู่คนเดียวอ่ะเหมือนเตี้ยจังเลยแต่ดูความสูงแบบนี้ไม่ค่อยแตกต่าง
ใช่ถ้าอยู่กับพ่อเสกดูไม่แตกต่างมาก
ยังไง ไม่แตกต่างนะ
ดูแบบสูสีอยู่นะครับผม
คือ ตูลูเดินข้างหน้าคือบังพ่อเสกได้อ่ะ
ใหญ่มาก
อืม
ประมาณ
ข้างนี้มิดพอเสกมิดเลยนะครับ
ไม่ถึงศอก
อืม
ปิดมิดเลย
เอามายืนข้างหน้าดูดีๆสิ
เดี๋ยวลองให้ดูข้างหน้าครับ
ปูมายืนเทียบกันดีๆดูความสูง โอ้แต่พุงน่ะแตกต่างมาก <laughs>
โอ้โห
พุงน่ะแตกต่างนี่ความสูงเห็นไหมหัวตูลูเท่าพ่อเสกเลยน่ะเห็นไหม
ความสูงก็
โอ้ถูเขาอีก
หัวนี่ไล่เลี่ยเลย
อีก
อ้าวใครถูใคร
ตัวตีกันเนาะ
กันแล้วถูกันแล้ว
<laughs>
รักกันรักกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ภาพนี้สวยนี่
สวยมากสวยมาก
หัวนี่เท่ากัน ก็เสกหนักงาหรือเปล่า
เออพ่อเสกหนักงาเท่ากันเลยนี่เห็นไหมหัวน่ะดูอ่ะ เออ เออเอองาไปชนเขา ความสูงสูสีนะคะ ความหล่อนี่ก็สูสี แต่ความหนานี่ยกให้พี่ตูนะคะ <laughs> ยืนหนึ่งเรื่องความหนา
ยืนหนึ่ง
เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ